สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ มามื้อนี้สิพาผัดผักใส่ไก่นะคะ ผัดผักใส่ไก่ มีบรอกโคลีข้าวโพดอ่อน มะเขือเทศนะคะ ใส่ไก่ใส่ไก่ กระทะร้อนใส่น้ำมันค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่เนียมค่ะ มาทำกับข้าว กระเทียมลงค่ะ ผัดผักนะคะ ข้าวโพดอ่อนกับบรอกโคลีเนี่ย เราลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ เพื่อมันจะได้สุกเร็ว อันนี้ลวกมาแล้วค่ะ น้ำร้อนใส่เกลือนิดนึง แล้วก็เอาผักลงนะคะ ลวก นิดหน่อย ลวกนะคะไก่ลงค่ะ วันนี้ผัดใส่เนื้อไก่ค่ะ ใส่เนื้อไก่ น้ำปลาลงค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เอาซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ วันนี้จะใส่น้ำมันพริกเผานิดนึงนะคะ เพิ่มสีสันค่ะ น้ำมันพริกเผานี่ให้สีสันสวยงาม ให้อาหารน่ารับประทานนะคะ น้ำมันหอยไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ น้ำตาลใส่ทีหลังนะคะ น้ำตาลใส่ทีหลัง เอาผักลงค่ะ มะเขือเทศลงก่อน ให้มันโดนกับน้ำมันนะคะ เพื่อคุณค่าทางอาหารค่ะ แล้วก็ข้าวโพดกับบรอกโคลีที่เราลวกไว้แล้วลงไป ผัดสัก 2-3 รอบ เติมน้ำค่ะ เติมน้ำแล้วก็เปิดไฟแรงเลยนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้กระเทียมเจียวนะคะ ลงไป1ช้อนโต๊ะ กระเทียมเจียวนี่ก็จะทำให้อาหารมีกลิ่นหอมรสชาติดีขึ้นค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ชิมสักนิดหนึ่งนะคะ ชิมสักนิดหนึ่ง สุดยอด กับข้าวเนี่ยถ้าเราทำประจำนะคะ เราจะรู้ค่ะ เราจะรู้ว่าแต่ละรอบแต่ละครั้งเนี่ยเครื่องปรุงประมาณไหน ปิดไฟค่ะ อันนี้ปรุงง่ายค่ะ ปรุงง่าย ง่ายๆสไตล์แม่เนียมนะคะ ตักเสิร์ฟค่ะ ใครมีพริกชี้ฟ้าแดงก็ใส่ไป ไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ง่ายไหมคะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจค่ะ ที่ผ่านเข้ามาช่องแม่เนียมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ